สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีแถลง สรุปสำนวนคดีไปแป๊บเดียวมีเรื่องให้ต้องออกมาแถลงชี้แจงอีก
ค่ะ
วันนี้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะต้องออกมาชี้แจงและขอโทษประชาชนถึงการไปเอาภาพจาก Google เพื่อจะมาเปรียบเทียบแผลของคุณแตงโมว่าไอ้แผลตัว เอส เนี่ยลักษณะมันเป็นอย่างนี้นะเนื่องจากไม่สามารถเอาภาพขาของคุณแตงโมจริงๆเนี่ยมาออกอากาศได้
อืม
ก็เลยไปหามาแต่ปรากฏว่าไอ้ภาพนั้นน่ะดันลงเสียงบอกว่านี่คือภาพจากการโดนใบพัดเรือซึ่งยังไม่มีการตรวจสอบ
ค่ะ
ว่าภาพที่ออกมาจากต่างประเทศไอ้ตัว เอส เนี่ย
อืม
มันโดนใบพัดเรือจริงหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็พลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมท่านผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนภูธรภาคหนึ่งแถลงนะฮะกรณีที่วันแถลงสรุปสำนวนคดีคุณแตงโมนะฮะการเสียชีวิตของคุณแตงโมเมื่อ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา แผลที่ต้นขาของคุณแตงโมเนี่ยแล้วมีวีดิทัศน์ที่นำเสนอบาดแผลนะนะที่เป็นแผลลักษณะจากการถูกใบพัดเรือบาดโดยอ้างอิงและเปรียบเทียบกับคดีในต่างประเทศที่ระบุว่า มีผู้ถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกันปั่นเข้าที่ขาแต่ต่อมานะฮะภาพจากข่าวต่างประเทศนะครับของ คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นภาพเหตุของนักศึกษาสาวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีที่ไปงานสังสรรค์เมื่อปี สองพันสิบเก้า เธอคนนั้นน่ะถูกของมีคมกรีดที่ขาครับนะฮะซึ่งไม่ได้มีการกล่าวอ้างถึงใบพัดเรือเลย ตำรวจชี้แจงว่านะครับที่มีการเอาภาพบาดแผลของคุณแตงโมไปเทียบเคียงกับภาพลักษณะโค้งเว้าจากข่าวต่างประเทศนั้นน่ะเนื่องจากเราไม่สามารถก็คือตำรวจไม่สามารถเอาภาพแผลจริงเนี่ยมาออกทีวีได้นำเสนอได้นะครับทีมข่าวก็เลยไปหาภาพที่มันมีแผลตัว เอส นะฮะมานำเสนอต่อประชาชนนะฮะชี้แจงต่อสื่อมวลชนเพื่อให้เข้าใจแค่ลักษณะบาดแผลเท่านั้น นะครับภาพที่นำเสนอเนี่ยเป็นเพียงภาพที่เอามาเปรียบเทียบเรื่องแผล นะครับแต่ก็ ไม่ได้บอกอะว่าจริงๆอะมันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแต่ไอเสียงวันนั้นที่ลงเสียงตำรวจลงเสียงชี้แจงอะดันไปบอกพอดีกับภาพว่าภาพนี้ก็เป็นจากใบพัดเรือชนิดเดียวกันไงมันก็เป็นเรื่องขึ้นมาสิฮะเอาลองฟังตำรวจชี้แจงหน่อยครับ
ที่เรานำภาพดังกล่าวขึ้นมานะครับเป็นลักษณะที่ว่าเราต้องการให้สื่อเห็นว่าเป็นรูปตัว เอส นะครับว่าเป็นยังไงซึ่งบาดแผลรูปที่เกิดจากใบพัดเป็นภาพอื่นๆนะครับก็มีลักษณะตัว เอส จุดประสงค์คือแค่นั้นนะครับไม่ไม่มีเจตนาว่า บาดแผลในภาพดังกล่าวเนี่ยเกิดจากใบพัดนะครับเท่าที่ได้มีการนำเสนอนะครับว่า บาดแผลอื่น สภาพศพ หรือต่างๆเราไม่เคยมาเปิดเผยภาพก็ภาพจำลองนะครับในวันแถลงข่าวอะไรต่างๆแล้วก็เราก็บอกว่าเป็นสภาพ เกี่ยวเรื่องมีข้อจำกัดทางด้านกฎหมายก็เรานำภาพที่มัน ดูลักษณะเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ใช่ภาพส่วนนั้นนะสิ่งสิ่งนี้เราถึงต้องมีการมาแถลงข่าวนะครับขออภัยที่อาจจะนำเสนอข้อมูลที่ไม่รอบคอบครบถ้วนนะครับ
คุณผู้ชมครับในการชี้แจงของตำรวจในวันนี้ มีการนำภาพข่าวจากไทยรัฐทีวีไปประกอบในการแถลงข่าวชี้แจงกับประชาชน เราเองก็คือไทยรัฐทีวีไม่ทราบมาก่อนนะครับว่าตำรวจท่านจะเอาภาพจากรายการข่าวของเราไปเทียบเคียงในการชี้แจงประชาชนในวันนี้นะฮะก็เห็นพร้อมๆกับคุณผู้ชม ฉะนั้นไทยรัฐทีวีขอชี้แจงแบบนี้บอกว่า กรณีภาพข่าวที่เรานำมาเสนอจนนำไปสู่การทำกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ได้เห็นเนี่ยเป็นการลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์ไปเก็บข้อมูลจากผู้ที่ เจอใบพัดเรือฟันจริงๆอย่างเช่นข่าวที่เรานำเสนอไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเป็นกรณีของคุณบอล ที่มีอาชีพขับเรือโดยสารนักท่องเที่ยวแล้วเมื่อ สี่ ปีก่อนท่านโดนเรือสปีดโบ๊ทพุ่งชนเนี่ยนะฮะแล้วก็มีแผลเราก็ไปเอาภาพไปเอาข้อมูลจากเขานั่นแหละนะครับมาประมวลมาวิเคราะห์แล้วก็มาอธิบายภาพให้คุณผู้ชมเข้าใจเช่นเดียวกับกรณีของบังหมัด บังหมัดที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสปีดโบ๊ทนะฮะที่มีการมาให้ข้อมูลว่าลักษณะของบาดแผลถ้าโดนใบพัดเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยนะฮะแผลมันจะยุ่ยฉีกขาดนะครับเราถึงนำมาแสดงให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าภาพเนี่ยจากผู้เชี่ยวชาญจากคนประสบเหตุถ้าประมวลออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะเราก็ไม่ทราบว่าทางตำรวจเนี่ยได้นำภาพเหล่านี้ไปใช้ประกอบในการชี้แจงประชาชนในวันนี้นะครับนะฮะเอาล่ะแล้วตกลงไอ้ภาพในต่างประเทศเนี่ยมันเป็นยังไงครับคุณวราพรฮะ
อืมก็วันนี้เนี่ยหลังจากที่คนตั้งข้อสงสัยในเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่าภาพภาพนี้เนี่ยมันเป็นภาพของสำนักข่าวเดอะซันที่นำเสนอเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะนี่แหละค่ะคือ คือก็มีการหาข้อมูลนะคะเอ่อไปที่สถานีตำรวจประจำเมืองสตาฟอร์เชียร์ซึ่งก็ไปสอบถามว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จริงหรือเปล่าและความคืบหน้าคดีเป็นยังไงนะคะเรื่องนี้เนี่ยก็ยังคือตำรวจเนี่ยบอกว่ามันเกิดขึ้นมานานแล้วกว่าสามปีแล้วนะคะไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลของคดีในปีนั้นได้แต่ว่ายืนยันว่ามันเป็นคดีที่เกิดขึ้นจริงเมื่อปี สองพันสิบเก้า นี่แหละค่ะแต่มันก็เป็นที่น่าสังเกตนะคุณณัฐพงศ์ถ้า
ฮะ
ถ้าบาดแผลมันเหมือนกันถึงขั้นตำรวจเอามาเปรียบเทียบว่ามันเป็นตัว เอส เหมือนกันได้เนี่ยมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าอันนี้ในมุมมองความคิดดิฉันนะ
ฮะ
มันน่าสนใจตรงที่ว่า แล้วถ้าเกิดว่าตำรวจบอกว่าบาดแผลที่เป็นตัว เอส มาจากใบพัดเรือแล้วถ้าบาดแผลที่เดอะซันเอามาลงมันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแสดงว่าบาดแผลตัว เอส เนี่ย มันสามารถเกิดจากอย่างอื่นได้
ผมคิดเช่นเดียวกับคุณวราพรเลยฮะ
มันก็น่าสนใจตรงนี้นะคะ อ่ามันก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็
อืม
น่าตามต่อเพื่อหาคำตอบเหมือนกัน
ครับ
นะคะว่าบาดแผลจาก The Sun ที่เขาเอามาลงแล้วตำรวจเอามาใช้เนี่ยอันนี้เกิดจากอะไร
อ่า
นะคะ
เฉพาะประเด็นนี้นะเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามรายละเอียดแบบเข้มข้นยาวๆได้ในไทยรัฐนิวโชว์เลยนะวันนี้นะฮะ
อืม อ่า ใช่ค่ะอ่าแต่